ขำหมอมากเลยอ่ะ เราบอกหมอว่า เดี๋ยวมีงานวันสองวันนี้ไม่เอาบวมมากนะอะไรเงี้ย ไม่บวม ทำมาคือมันเพิ่งต่อย เคยดูเรื่องพี่มากพระโขนงวะ ต่อยอ่ะ อยากเปิดให้ดูนะแต่มัน
เปิดดูได้ไหมล่ะ
มันแย่มาก
เอาเล่าเองขำเองงงอ่ะ
หมอ ไม่มีคดีกับหมอหลายหลายหลายคนแล้วไหนจะหมอสุขภาพอีก
ใกล้จะได้ดูแลตัวเอง
หมอสุขภาพบอกว่าล่าสุดเจอกันบอกว่า เขาถามพี่ฟ้าว่าได้กินเหล้าบ้างไหมกินแอลกอฮอล์บ้างไหม
อ่า
บอกว่า มีตอนที่งานอะไร
อำนาจ
อำนาจเจริญ ใช่ใช่ มีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นิดนะไม่นิด ถ้าเป็นหมอหมอไม่เชื่อไม่นิดค่ะ แน่จริง แน่จริงหมอมาขอหลักฐานหน่อยได้ไหมอะเต็มเลยนะ
แก้ว
กิฟโอ้โหเป็นพันน่ะในโทรศัพท์
ก็เลยบอกว่ามี นิดนึงอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าทำไมอยากเจอหมอไม่อยากหาย
เฮ้ย
หมอซิ่งมาก
หมอหล่อไหม
ผู้หญิง ประมาณ
สวยไหม
สิ หมออ่ะคือลูกหมอเลยแบบ ใส่แว่น
อ่าป้าหมอป้าหมอ
น่าจะ30 10เกือบ40เป็นคนหน้านิ่งๆเวลาพูดหน้านิ่งๆแต่ใจดี
หมอเขาก็ตามอยู่ใน TikTok หรือเปล่าเขาเห็น